หลังจากที่ จุดตะไล สิบล้านนะคะ เป็นบั้งสุดท้ายนะคะของงานนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแยกย้ายกลับบ้านมาดูนะคะว่า ตอนคนเดินออกจากงานจะเยอะขนาดไหนนะคะตอนนี้เริ่มลุกแล้วนะคะ
บั้งไฟตะไลสิบล้าน
เริ่มเก็บเสื่อแล้วนะคะ
โชว์ลวดลายบนท้องฟ้า ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ สมที่ท่านได้รอคอย ขึ้นสูงทะยานสุดกำลังขีด
คนเริ่มทยอยออกไปแล้วนะคะ
สูตรดินประสิว สูตรสาม
ดูเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศตอนขากลับออกไปว่ามันจะออก
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด very good very good
ยากแค่ไหน คือคนเยอะมาก พี่น้อง
ท่านนายกแสวงบอกว่าปีหน้าเอายี่สิบล้านเป็นว่าสุดยอดขอเสียงตบมือนะครับ
ไม่เมื่อวานนี้ผมผมได้ยินท่านผู้ว่าว่าจะเอาสามแสนของสิทธิ์ช่างแดงนะครับ
อ่า ตั้งแต่นะครับที่ค้างไว้เชิญเลยนะครับให้เกียรติ
สิทธิ์ช่างแดงเข้าไปเลยครับ
สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบความปลอดภัย
ขากลับแล้วพี่น้องหมอลำจบแล้วเก็บสาดกลับบ้าน <laughs> ถ้าเบิ่งขาออกแล้วสิพาเบิ่งบรรยากาศม่วนกุบ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เบิ่งวันนี้คนวันนี้
ท่านที่มาชมบั้งไฟตะไลสิบล้านวันนี้ครับ
โอ้ยคนเริ่มลังปาดเบิ่งเนี่ย
พอใจไหมครับ
พอใจ
ถ้าพอใจเสียง้
โอ คนหลายแห้ง
สุ
ขอเสียงปรบมือ
ต่อไปจะเป็นบรรยากาศตอนขาออกไปนะคะ
ๆปีหน้าขอเชิญอีกนะครับปีหน้าเชิญทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราไม่รังเกียจนะครับ
ตอนนี้ช่วง
ปีหน้าขอเชิญ
ไม่หมดนะครับยัง
เก็บสาด
ทุกท่าน
ไม่หมดเหลือบั้งไฟแสนอีกนะครับ
สลับบั้งไฟของ กุดว่าปีนี้ยังไม่หมดครับยังบั้งไฟตะไลแสนอีกประมาณสิบสองบ้างนะแล้วพ่อสุดใจ มูถามูตะไลสิบล้านนะครับ
ตะไลสิบล้าน
คือหมดแดงนี่
ทำเวลาได้ หนึ่งเดียวสิบล้านบังเดียว
คุณนะพี่น้อง
บังต่อไปมันหน่อยก็เสีย
ป๊าดหลายคัก
ยังเหลือแปดบ้างเหลือแปดบ้าง
เจ้ามาแต่ไสเนี่ยนี่
ยังไม่ลงสร้างสิบสอง
คนมาแต่ไสหลายแท้
ครับลำดับที่ จะจุดเป็น
คุยมาเสนอหน่อยคือคำคุย